ก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมกันอีกกับใน Terraria Mod Calamity กันอีกเช่นเคยผมคิดว่า ผมเหมือนผมจะรีบไปหน่อยฮะ คือผมคิดว่าแบบ เพราะผมดูคลิปตัวเองผมไม่ค่อยสนุกเลย <laughs> คือพอพูดไง แล้วผมก็คือด้วยความที่ว่า mod Calamity เป็น mod ที่ผมเล่นมาเยอะแล้วแล้วแบบ reaction ของผมมันก็จะไม่ค่อยนี่ใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะ แต่ยังไงผมเริ่มแล้วผมก็เดี๋ยวทำให้สุดแล้วกันเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะกลับมามั้ง พอ mod มันเล่นมาเยอะแล้วผมเลยแบบไม่ค่อยมี reaction แบบ <gasps> มันก็แบบ <laughs> โอเคจ้างมัน ก็เลยนะวันนี้ผมจะมา อุ้ยตกใจ วันนี้ผมจะมาฟาร์ม Soul of Night ผมจะทำ อย่างแรกผมจะทำส่วนของอันนี้ก่อนไอ้ Golden Shower ซึ่งก็ใกล้จะ ไอ้เหี้ยมันน่าจะควรจะพอได้แล้วมะคือ บอสตัวแรกใช่ไหมตัวของบอสตัวแรกก็คือไคโยเจนถูกไหม ซึ่งวิธีการทำที่แรกก็ง่ายมาก ใช้ไอ้ Essence of Irium จาก part ที่แล้ว แป๊บขอดูแป๊บไคโยคี ตามนี้ ไม่ยากไม่ยากเราก็แค่ต้องไปเที่ยว biome น้ำแข็งสักเล็กน้อยหน่อยๆด้วยปานกลางแล้วได้ Golden Shower เอาได้เกาะบอสได้ <coughs> ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก เยี่ยวนะ ไอ้ Soul of Irium นี่ก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะพูดไปเล่นไปนะเพราะว่ามัน กวนตีนอะ แล้ว Soul of Light น่าจะตรงนี้ Soul of Light ฟาร์มตรงนี้ได้ สีมันบ่งบอก กิริยาเศษเสี้ยวแห่งความเหม็นเจย อาชญากรรมอาชญากรรม เฮ้ย ตัวอะไรก็เยอะ เยอะดีจริงๆ เราฟาร์มไม่ต้องฟาร์มเผื่อหรอกขี้เกียจ โอเค เป้าหมายต่อไปก็คือไป biome น้ำแข็งแต่แป๊บนึงไปฟาร์ม Soul of Irium ไม่ใช่ผมคิดว่า ส่วนของชุดเนี่ยผมจะใช้ชุดนี้ Statical ในการใช้สู้ไคโยเจนนะเพราะว่า ผมไม่เกียจเปลี่ยนเพราะยังไงเดี๋ยวเราสู้ไคโยเจนเนี่ยใช่ไหมมันจะมีแค่ไคโอนิกเกิดใช่ไหมผมคิดว่าคง เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนชุดอะเป็นชุดเจดารุยังไงก็ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดดีกว่าใช้ Statical ไปสักพัก มีคนในกล่าวว่าถ้าเราไม่โดนโจมตีเราก็ไม่ต้องมีชุดถูกไหม ถึงมันจะไม่เคยทำได้จริงเพราะว่าผมไม่เคย no hit boss ได้สักครั้ง ยกเว้น Star Contract <laughs> นั่นแหละความภาคภูมิใจอันดับหนึ่งของผม เงียนเกิดจากอะไร เพราะมากินทางเจ้าแล้วมันคัน เดี๋ยวหาทางที่มันดีกว่านี้ได้ไหม ที่ที่มันฟาร์มดีกว่านี้ biome น้ำแข็งไม่เสือกติด crimson ไปด้วย เราต้องไปมากกว่านี้ อุ้ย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 เอ้ยยาไอ้ยา อะไรกันนี่อะไรกันนี่ หูเต่าไอ้เชี่ยเต่า เออ มึงต้องโดน burn ตายนี่คือคำสั่งเรียบร้อย ซื้อไอ้ยากลับจุดตายไว้เยอะๆฮะเดี๋ยว This is gonna be a terrible night ใช่สิมาสิ แป๊บ งั้นโยกไอ้พวกไอ้เรื่องนี้ไว้ทีหลังแล้วกัน เฮโรอีนของยาลิมนี่เราแข็งแกร่งละสเตียรอยด์ของยาลิมนี่มันสุดยอดไปเลย อู้มาแล้วมา let's go damage ของ Relic of Ruin ทำได้ค่อนข้างดีนะ มาผมว่าน่าจะได้อยู่ เอาเนี่ยไป ชิเจียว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  ไอ้ฟิกิตบอยนี่ผมว่าไม่น่าจะเป็นอาวุธที่เหมาะเท่าไหร่ มันช้าเกินไป อะดรีนาลิน โอเค ตัวของสปรัสมาซึมนั้นได้ตัวแตกไปแล้ว แต่ถ้าว่าฮะตัวของเดดโหมดเนี่ย ถ้ามันจะ บังคับให้ทั้งสองตัวต้องเข้าเฟส2นะ เพราะ ไม่งั้นแบบถ้าสมมติมีตัวใดตัวหนึ่งเข้าเฟส2แค่ตัวเดียวเนี่ย ตัวนั้นที่เข้าเฟส2ก็จะ เราก็จะตีไม่เข้าเลยโอเคตอนนี้ กลับเป็นตัวที่ควรจะเป็นละ เดดโหมดเนี่ย อุ้ย damage มหาศาล damage ค่อนข้างแรงอุ้ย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  โดน defense เยอะไปแล้ว ไม่ดีแล้วนะ อุ้ยไอสัตว์เอ้ยอวกาศไอ้เหี้ย ว้า นี่มันไม่ดีมันไม่ดีเลยนะแย่เลย ผมว่าผมไม่น่ารอดว่ะ ลองไปทักทายมันดู สวัสดีจ้ะ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก เอ้ยแข็งตัว สัตว์เอ้ย ไอจะโดนขยี้ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก เอาไม่ drop อ่ะ เป็นโอกาสของมันแหละ วิเอาดี drop เมื่อกี้สงสัยตาฝาดโอเค น่ามันน่าจะรีบมาด้วยนี่คายโยคีเก็บมึงซึ่งก็เรียกได้ตอนนี้เลย ถ้าใจคุณหนา แต่ผมคิดว่า part นี้เนี่ย part นี้เรามาชิวๆก่อนไหมมันเหมือนเราจะรีบไปหน่อย งั้นมาขั้นแรกเนี่ยผมจะ อยากสร้างบ้านสวยๆ เพราะว่าเรามีบล็อกแล้วอ่ะในไอ้เคียนี่ขายบล็อกสวยๆให้เราเลือกสรร น่าสนใจทั้งนั้นเลย เราลองอะไรดี เราลองสร้างบ้านด้วย crystal block ผมก็ไม่รู้มันสวยไม่สวยต้องลอง ผมได้ทำเลละ นี่ตรงนี้เราต้อง เอาแพลตฟอร์มออกมาเริ่มกันเลยดีกว่า <coughs> ผมว่าในการสร้างนี้ต้องมีสายสร้างบางคนแม่งกำหมัดแน่นอน เรามีค้อนด้วยนะเนี่ยเรามีค้อนด้วยแต่เราต้องใช้ทำบางอย่าง 1.4 ไอ้เคียกระต่ายฉันขอโทษ เดี๋ยวได้เป็น 1.4 มันได้มีระบบการ replace ไอ้ 1.3 มันได้มีระบบ replace บล็อกเหมือน 1.4 เนาะไม่งั้นชีวิตผมคงจะสะดวกสบาย นี่เราได้ทางเข้าแล้ว crystal block สวยดีนะเนี่ย ทำประตูได้ เฮ้ยเอาเว้ยมันมีทรงเว้ยมันทรงมันมาเฮ้ย ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกจริงๆ อ้าว ประตูวางใหม่ได้ไหมเนี่ยมันคง ประตูแบบนี้แม่งวางไม่ได้เฉย งั้นก็ เอาแบบนี้แล้วกัน อ่ะนี่ เฮ็ดเคเอาเว้ย เอาว่ะเฮ้ยผมค่อนข้างชอบนะ คุณอาจจะเห็นมันดูเป็นแค่บ้านโง่ๆนะแต่ว่าผมมองมันเป็น ผลงานศิลปะอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้บ่อยๆนะ มันเป็นรอบปี นี่ได้โครงอันแสนสวยงามแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะสร้างหลังคายังไงวะงั้นก็ นี่แหละมั้งหลังคา ว่า <laughs> หลังคาแหละ โอ้ฝนตกช่ำๆผ่ำเย็น ไอสัตว์ ผมชอบฝนตกนะถ้ามันไม่มีฟ้าผ่า เดี๋ยวโครงตรงห้องชั้น2ไอสัตว์ ได้อยู่แล้วก็เอาอันนี้เป็น border ไว้ อ่าฮะ เยี่ยมไปเลยก็ได้เวลาปูแล้วเราก็มาปูมันสักหน่อย เราเอากำแพงมาปูเลย ผมเดี๋ยวเรื่องแบ่งห้องนี่ ไว้ทีหลัง ตอนนี้ปูก่อน โอเคได้แล้ว ต่อไปก็ ทำโซ่ ผมไม่ได้ทำ chandelier เนี่ย ชึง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  ขอสวยๆปึ้ง ปึ้ง น่าจะได้แค่นี้แหละ แต่บล็อกนี้แม่งสวยจริงผมค่อนข้างชื่นชอบ เสียวันนั้นผมได้ย้อนกลับไปอยู่ในยุคสามก๊ก เราอันนี้เราน่าจะใช้เป็นแรมได้มันจะมีแรม 1 2 3 4 5โห สุดจริงๆว่ะ ของแม่งโคตรสวยบ้านสวย สวยมากๆสวยมากๆเชื่อสิ <coughs> ไม่เดโมนี่คือบ้านที่สวยที่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้ว โอเคบอสตัวต่อไปคือไคโอเจน และดูเหมือนว่าวันนี้จะได้ล้างแค้นบอสฮาวินด้วย เพราะตอนนั้นแม่งน่าหีเกินไปโอเค <coughs> ในการที่เราจะสู้ไคโอเจนได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญของ ในการสู้ไคโอเจนนะอย่างแรกเราต้องมีอาวุธ ผมก็แนะนำให้มันมี2ประเภทนะ ให้มีอาวุธอันนึงเอาไว้ทำ damage เน้นๆ ส่วนอีกอันนึงเป็นอาวุธที่ โจมตีเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะว่าไคโอเจนเนี่ยมันมีหลาย phase ฮะซึ่งมันจะมี phase บาง phase ที่จะไล่เรากับ phase ที่มันจะอยู่บนหัวเรา ซึ่ง phase ที่อยู่บนหัวเรานะเรายิงให้โดนเนี่ยยากมาก มันต้องกะเยอะซึ่งมันจะทำให้เราแบบไม่ได้โฟกัสในการหลบสตีก็ตามนี้ก็โอเคใครอยากเอาเป็นชุดไทเทเนียมหรือเป็นชุด Forbidden หรือเป็นชุดอะไรก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจ ตรงๆโอเค อีกอย่างนึงที่สำคัญนะอันนี้อาจจะหลายคนมองข้าม ถ้าโจมตีหลายท่าของไคโอเจนเนี่ยทำให้เราติด Frostburn แล้วก็พวก debuff ที่มันเกี่ยวกับน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นยาที่จะ ทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปคือยา warm นั่นเอง มันทำให้เราอุ่นนะโอเค defense สุทธิค่อนข้างเยอะผมว่าน่าจะพอไหวอยู่ ไปกันเถอะครับผมเราไม่ควรจะรอช้า ส่วน arena เราผมขอใช้ตรงนี้แล้วกันเพราะมันต่อจาก อันนี้พอดีน่าจะช่วยได้ ไปกันดีกว่า วิไอสัตว์ โคตรเชี่ยเลยเปิดมาก็โดนแดกแล้วนะ นี่ยังไม่โดนไคเจนโจมตีเลยเนี่ย นี่ไคเจนความสวยมันคือตอน เรา summon มันออกมามันจะมีอโรล่าอยู่ข้างหลังเห็นไหมวิ มาจากไหนวะสัตว์ กระสุนแม่งก็เล็กเท่าหีหมด เนี่ย phase นี้ ไคเจนจะตามเราเนี่ย เป็น phase ที่เหมาะกับหลายๆอาวุธนะเพราะว่ามัน โจมตีง่ายสุดๆไปเลย ผมก็จะใช้เป็น Frigid Flash Boy นี่แหละ เพราะ damage มันรุนแรงสุดในที่ผมมีแล้ว มั้ง ตามหลักก็น่าจะใช่ อุ้ยกูโง่ อุ้ย น่าใช่มันจะมีการโอเคเข้าถึง phase นี้แล้ว phase นี้มันจะอยู่บนหัวเรา แต่นะผมเอาวันนี้ไปไหนใช้นี้ ช่วยลดเกาะไคโอเจนหน่อยก็ดี อุ้ย อุ้ยเชี่ยกูโง่อีกแล้ว โง่ซ้ำซ้อน damage บางทีก็น้อยเกินไปป่ะ สมมติเราอันนี้อาจจะพอใช้ได้อยู่ ไม่มันจะปล่อยอันนี้ด้วยระวังมันจะระเบิดเป็นน้ำแข็ง ถึงตายได้ โอเคเข้าเฟสนี้เราก็โจมตีเหมือนเดิม นี่ อะดรีนาลีน จัดว่าได้ว่าแรงมากๆโอเค เข้าถึงเฟสนี้อีกแล้วตอนนี้มันมีท่าโจมตีใหม่คือการที่มันจะโปรยน้ำแข็งขึ้นฟ้า แต่ว่าผมคิดน่าจะเป็นท่าที่ยาก ที่สุดแล้วมั้ง ที่มันจะปล่อยใส่เราได้อะ เฮ้ยไอลิลิกรู้ดูทำงานได้ดีอยู่ แต่เหมือนว่า สิ่งอะไรที่เรียกว่ายามานาจะหมดแล้วสิ ไม่เป็นไรพอไหวอยู่ อุ้ยโอเค อุ้ยอุ้ยไอสัตว์เอ้ย พลาดอะดรีนาลีนอีกแล้ว อะไรนักหนาวะเนี่ย โอเคมันเข้าสู่เฟสนี้ต่อเข้าที่ชนเราแต่ว่ามันจะเพิ่มเติมคือมัน warp ได้ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่เพราะตอน warp มันบอกจุดอยู่ อุ้ยเชี่ยเกือบแล้ว โอเคตอนนี้เลือดมันถึงอีกขั้นหนึ่ง บอสเชียนี่มีหลาย phase มาก phase นี้มันจะทำมาพุ่งชนเราแบบบ้าคลั่ง อุ้ย ลูกน้องไม่น่ารำคาญเหลือเกินเลยเฮ้ยระเบิด Relic of Ruin ทำงานได้ดีใน phase นี้ ค่อนข้างวุบ โอเคมันเข้าสู่ phase สุดท้ายแล้ว phase นี้มันจะพุ่งแบบ pattern นะมันจะไม่มั่วแล้ว อุ้ย ซึ่งพอมันเป็น pattern แล้วมันก็ง่ายขึ้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันต้องมีเหตุผลรองรับอยู่แล้ว อุ้ย ของเหลือไอ้เหี้ย เบื่อจริงๆเรียบร้อย ผมโดนโจมตีไปเยอะอยู่เนี่ย แม่งพลาดตะดินหลายจุดมากอะ คนที่เล่น Calamity น่าจะรู้สึกส้นตีนมากเลยตอนนี้ <laughs> มองผมเล่นนะ อุ้ยเนี่ยหลังจากเราสู้ไคโอเจนปุ๊บมันก็จะมี Permafrost หลุดออกมา เลือดเป็นหมื่นเลยเหรอเร็วทำไมเราเลือดเยอะจังครับ เขาก็จะขายของ <coughs> เป็นอาวุธนะ มีนี่ ก็หลายสายอยู่ ยกเว้นสาย summon ที่ไม่มี แต่อาวุธมันจะมีเพิ่มขายของตามเวลา ตาม progression เนี่ยมันจะขายของเพิ่ม แต่ตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละ เสือกแล้วมาตายตรงนี้ด้วย รอบข้างมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าอาวุธเวทที่เราซื้อได้มีแต่ Icicle Trident ซึ่งมันก็ทำงานประมาณนี้ มัน drop เป็น อะไรบ้างเนี่ย drop มี Frost Flare อันนี้เป็นของ Revengeance อันนี้เป็นเกี่ยวกับสาย melee ฮะซึ่งคงไม่ต้องอ่านขี้เกียจ มันก็เกี่ยวคือมันจะเกี่ยวกับสาย melee ส่วนใหญ่ผมเลยไม่อันนี้เท่าไหร่ ตัวนี้โซฟไคโยเจนอันนี้เป็นของ Expert เห็นอย่างนี้มันเป็นปีกนะ มันเป็นปีกที่เพิ่มพอใส่ปุ๊บจะเพิ่ม 7% damage ทุกแบบ แล้วก็ เกี่ยวกับสาย melee ที่มันจะ buff ให้มันแบบโจมตีติด Frostburn อะไรเงี้ย ขาย แล้วตอนบินก็จะมีเราจะขี้ออกมาเป็นน้ำแข็งเราลองดูไหมอ้าวไอเชี่ยไม่ทันแล้ว แล้วก็เป็นอาวุธ melee เป็นก้อนช่างแม่งไม่อยากได้เท่าไหร่ มาคงได้เวลาแล้ว Moonlight เนี่ยฮะเป็นอุปกรณ์ในการที่พอกดใช้ปุ๊บเราก็จะ warp ไปตอนกลางคืน ซึ่งมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ว่า Daylight ทำงานคล้ายกันแต่เปลี่ยนเป็นตอนกลางวันแทน และทีนี้สองอย่างเอามารวมกันได้ มันก็จะกลายเป็นสิ่งดีๆ เราก็จะสามารถปรับกลางวันกลางคืนได้ดั่งใจนึก โอเค หลังจากที่ตัวของ ไคเจนตายเนี่ย ใต้ดินน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีแร่ใหม่เกิด เราควรจะวิ่งไปลงไปดูณบัดนี้ เพราะว่าแร่นี้ผมต้องใช้ในการทำชุด เพราะชุดมันดีมาก ก็ดีต้นๆเลย ใช้ยาวทันถึงมันทล่านู่นแหละ โอ้ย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  อะไรกันวะเนี่ย คุณนั่นมัน Light Fruit อ๋อใช่ จริงด้วย ปกติ Light Fruit เนี่ยมันจะเกิดในนี้เฉพาะตอนที่เราสู้บอสเหล็กวันละหนึ่งตัวใช่ไหม แต่ในกรณีนี้มันเป็น Calamity ไง คุณสามารถเจอดอกพัชราตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจริงๆแต่ถ้าผมเจอผมไม่สู้ โอ้ย ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระบบระเบียบ
ชิงเชียงฮานชีเชียงเฉาชีจัวชิงกเจียงมาเทียมชีหาช่วยนะปดตะแบงเท่าบัวนตอจิงยูนาสตุระตามวยไทย นี่หมดตะแบงเท่า
ได้ที่ขุดสักทีแม่งเอ้ย ทีนี้เราก็สามารถที่จะขุด ตัวของอ้าวไอ้สัตว์ทีนี้ก็ขุดแร่ Cryonic ได้สักทีแม่งเลย โอ้ยโอ้ยเชี่ย หายใจไม่ออก กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่กับพวกมึงแล้ว ตามกูมาเหรอไอสัตว์มานี่มา burn baby burn เนี่ยกูในห้องเย็นนี่ Leave me alone ในพวกเชียนี่ พวกมึงนี่มัน เป็นอะไรกับกูนักหนามานี่มา baby ชักกะกะบีไม้ girl เนี่ยมึงเดินเข้ามามึงจะเดินมานั่งมองตาสัตว์ Cryonic Bar ตุ้ม จาก พอบอกว่า23 3คือผมอยากทำปีก คือถ้าปีกถ้า คือใน Calamity นะถ้าปีกเป็น combo กับชุด มันจะมี set bonus เพิ่มด้วย ที่ปีกมันจะให้เราเห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่เขียนไว้ ถ้าใส่ชุดถ้าใส่คู่กับ Daedalus Armor แล้วมันก็จะได้ 5% damage แล้วก็คิ ถึงจะเป็นอะไรที่น้อยนิดแต่มันดีแต่ไม่อย่าง Starlight Wing เนี่ยพอเทียบกับ Leaf Wing ถึงว่ามันจะสูงไม่เท่าเนี่ยแต่ว่า Starlight Wing มันเร็วกว่า ในการจะทำชุด Daedalus เนี่ยฮะเราต้องมีอุปกรณ์สักเล็กน้อย แป๊บนะเคลียร์ของก่อนอะไรอย่างงี้ ไอ้เฮียนี่ก็ ฮะ14 26ผู้เชี่ยนี่ขายแพงซัดเลยอะ โซไฟเราเคยไม่เล่นเราไม่เคยมีนี่หว่า เราไม่เคยฟาร์ม วิเราร้อนเราร้อน ขึ้นมานี่ แบบลูกผู้ชาย มึงจะลงไปหาพ่อมึงขึ้นมานี่ ฮัลโหล อย่าไปตายข้างล่างนะไอ้เหี้ย ไม่เบิร์ดแม่งกวนตีน มา กว่าจะได้ทำชุด เสียเวลาชิบหาย มาชิก ชุดใน Calamity ส่วนใหญ่มันจะเป็นชุดแบบนี่สายนะแต่มันจะมีบางชุดที่แบบเฉพาะสายมันก็มีชุดเฉพาะสายเวทอยู่นะ จำไม่ได้ว่ามันใช้อะไรทำน่าจะเป็น Ash of Calamity ซึ่งไม่ใช่ตอนนี้เอาล่ะแล้วก็ Starlight Wing ป๊อก Very good.